ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี สิบสอง ราศีครับ ผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มรายงานตัวครับ วันนี้ไปดูราศีมิถุน คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบหก กรกฎาคมของทุกปี หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีมิถุนตามเวลาตกฟากนะครับ ไตรมาสที่ สี่ โค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นเช่นไรไปดูกันนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ใครสนใจดูดวงก็ยังมีโปรพิเศษให้นะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากราคา หนึ่งพัน สองพัน บาทเนี่ยนะครับ สนใจก็แอดไลน์มาที่ แอทไซน์ นัทแอสโตร นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า นะครับ ใครเดือดร้อนเรื่องเงินก็ดูให้ฟรีได้นะครับ ไปดูภาพรวมของดาวใหญ่นะครับ ดาวเสาร์ดาวเจริญมรณะ จรเข้าเรือนสุภะนะครับ ดาวเสาร์ก็สัมพันธ์ดีกับลัคนานะก็ทำให้เจ้าชะตาขยันขันแข็งนะครับ อดทรหดอดทน แต่ความหมายของดาวเสาร์คือเป็นดาวโทษทุกข์และเป็นเจ้าเรือนมรณะเข้าสุภะก็แปลว่าอาจจะได้รับโทษทุกข์จากเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางคนผู้หลักผู้ใหญ่สูญเสียเจ็บป่วยนะครับ ราหูเจ้าเรือนสุภะจรเข้าเรือนกัมมะ <laughs> ตอบแบบกำปั้นทุบดินก็แปลว่างานดีเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จโดยเฉพาะงานด้านต่างประเทศนะครับ หรืองาน เกี่ยวกับด้านการศึกษา การศาสนานะครับ แต่ถ้าดูจากดาวราหูนะครับ เป็นดาวบาปเคราะห์เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นดาวที่ดีการงานก็เจริญก้าวหน้าแน่นอน อย่างเช่นราหูเป็นเกษตรมหาอุดเป็นราชาโชคนะครับ จรมาเป็นสีเข้าเรือนกัมมะการงานดีนะครับ ทั้งทั้งดาวเสาร์ทั้งราหูเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเกษตรมหาอุดราชาโชคจรมาเป็นสีก็ถือว่าดีนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าดาวบาปเคราะห์เนี่ยนะครับเป็นดาวที่ให้โทษอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นดาวอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีกลับเป็นผลเสียนะครับ ดูดวง ดูดวงก็ต้องดูทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านดีและด้านเสีย คนในราศีเดียวกันเนี่ยเป็นล้านๆคนไม่มีใครหรอกครับ ที่จะดีเหมือนกันหมดนะครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัย การดูดวงกับปัจจัยหลายอย่างนะครับ แต่หมอดูที่ดูทาง YouTube เนี่ยใช้ปัจจัยแค่ สองสาม อย่าง โอกาสถูกต้องแม่นยำก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แม้แต่ของผมก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับ กัมมะดาวพฤหัสเจริญกัมมะจรเข้าเรือนวินาศนะครับ ดวงดาวค่อนข้างจะตอกย้ำเรื่องปัญหาเรื่องการงานนะครับ ในด้านเสียคือการงานเสียหายตกงานออกจากงานธุรกิจล้มเหลวนะครับ ถูกผู้ใหญ่กดดันนะ แต่ในด้านด้านดีของคำว่าวินาศก็แปลว่าต่างประเทศหรือทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ อย่างเช่นเคยออกรบในสนามรบกลับมาเป็นเสนาธิการอยู่เบื้องหลังคอยวางแผนนะครับ โอเค ไปดูเรื่องการงานนะครับ สุภะเข้ากัมมะนะครับดาวกัมมะเข้าวินาศพูดถึงโดยภาพรวมแล้วนะครับ แนวโน้มการงานก็ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนะครับ นะ ยกเว้นผู้ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับหรือทำงานด้านต่างประเทศนะครับ ใครที่เห็นสถานการณ์ไม่ดีก็หาทางเปลี่ยนงานได้เลยนะครับเห็นท่าทางโรงงานถ้าจะไม่ไม่รอดหรือบริษัททำท่าจะไปไม่รอดนะครับตอนนี้ ธุรกิจการงานค่อนข้างที่จะมีปัญหากันเยอะนะครับทำให้คนตกงานกันเยอะนะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับ หางานสำรองไว้ได้เลยนะครับ นะ แต่บางคนก็อาจจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับไม่ต้องกลัวนะ บางคนถือวิกฤตเป็นโอกาสนะครับจากการเป็นลูกจ้างออกมาเป็น เจ้าของธุรกิจทำเองกลับร่ำรวยก็เป็นลูกจ้างก็มีเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวถ้าเรามีความรู้ความสามารถลุยได้เลยนะครับ มาดูช่วงงานกลางกันยายนถึงกลางตุลาคมเนี่ยนะครับการงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จนะครับ ชาวมิถุนจะเข้าไปบุกเบิกธุรกิจหรือการงานอย่างเต็มความสามารถนะครับ เนื่องจากราหูเข้ากัมมะก็ทำให้เจ้าชะตาหลงไหลในการทำงานทุ่มเทการทำงานอย่างสุดความสามารถนะครับ ผู้ที่ทำการค้าขายทั่วไปการติดต่อประสานงานนะครับงานด้านขนส่งโลจิสติกงานด้านอสังหาริมทรัพย์ กำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ สามารถก่อร่างสร้างตัวสร้างงานให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะ ชาวมิถุนบางคนจะมีเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องหรือพ่อแม่มาช่วยเหลือสนับสนุนธุรกิจการงานนะครับ บางคนก็จะมีลูกหลานบริวารหรือลูกน้องเข้ามาช่วยขยับขยายธุรกิจการงานให้ทันสมัยเช่นนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาพัฒนางานให้มันดีขึ้นนะครับ เช่นระบบเทคโนโลยีระบบ ออนไลน์ระบบคอมพิวเตอร์นะเข้ามาพัฒนาเพื่อให้งานมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ บางคนจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานโดยการเริ่มช่องทางใหม่ๆในการขายเช่น เดิมมีขายสินค้าหน้าร้านแล้วก็ยังเพิ่มช่องทางการขายทางด้านออนไลน์นะครับ ทุกวันนี้ต้องบุกทางออนไลน์ ทุกอาชีพนะครับเดี๋ยวนี้ การค้าขายถ้าใครไม่มีออนไลน์ถือว่า ตกยุคไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวนี้ คนค้าขายออนไลน์ร่ำรวยกันเยอะนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับขึ้นอยู่ความรู้ความสามารถแต่ละคนนะ แต่การฝึกฝนกันได้นะครับ ชาวมิถุน จะ <coughs> รักและทุ่มเทกับการทำงาน <coughs> นะครับ กลางตุลาคม แต่เรื่องงานก็ระวังนิดนึงนะครับช่วง สิบเก้า กันยาถึงวันที่หกตุลาคมดาวพุธ เล็งกับราหูในเรือนกัมมะเนี่ยครับพันธุกัมมะก็ระวังเอกสารเกี่ยวกับธุรกิจการงานผิดพลาดเสียหายนะครับ หรือมีปัญหาขัดแย้งกับคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับการเจรจาติดต่อช่วงนี้ก็อาจจะติดขัดล่าช้านะครับระวังเรื่องคำพูดคำจาหรือเอกสารให้ดีนะครับ กลางตุลาคมถึงกลางพฤศจิกายนนะครับช่วงนี้การงานเริ่มมีปัญหานะครับ การติดต่อวิ่งเต้นการเจรจาค้าขายยังไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าหมายนะครับบางคนจะมีศัตรูคู่แข่งคอยแย่งงานนะครับ ทำให้การงานสะดุด บางคนลูกน้องเจ็บป่วยลาป่วยทำให้งานล่าช้าออกไป ชาวมิถุนบางคนจะเจอหัวหน้าหรือเจ้านายคอยกดดันเพื่อเพิ่มเป้า หรือทำเป้าให้ทำให้งานให้ถึงเป้าจากยอดขายนะครับ บางคนก็โดนเจ้านายผลักดัน ให้ทำงานสำเร็จตามกำหนดสัญญาว่าจ้างนะครับ โดยเฉพาะพวกงานรับเหมาต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีสัญญาว่าจ้างต้องเสร็จตามกำหนดนะครับถ้าเสร็จช้ากว่ากำหนดมีเกณฑ์จะถูก เเขาเรียกว่าถูกปรับนะ ระวังจะมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ กลางพฤศจิกายนจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด นะครับขออภัยครับการงานเริ่มขยับขยายได้ดีขึ้นนะครับ ชาวมิถุนสามารถฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคมาได้และเอาชนะศัตรูคู่แข่งขันนะครับ ผู้ที่ประมูลงานใหญ่มีเกณฑ์จะได้งานผู้ที่ทำงานค้าขายจะมีลูกค้ามากขึ้นนะครับ ชาวมิถุนจะได้ฉลองชัยชนะงานนะครับได้งานใหญ่ฉลองปีใหม่พร้อมกันเลยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ถือว่าเป็นปี ปลายปีนี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ อาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างนะครับเนื่องจากช่วงปลายปีเนี่ยดาวพักองศากันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้อดทนนะครับใช้ความอดทนความพยายามในการแก้ไขปัญหาในการต่อสู้กับธุรกิจการงานนะครับ ตอนนี้คู่แข่งก็เพิ่มมากขึ้นนะมาตัดราคากันก็เยอะโดยเฉพาะพวก นักธุรกิจนัก ค้าขายคนจีนเข้ามานะครับมาทุ่มตลาดนะครับก็ทำให้คนไทยเราค่อนข้างจะลำบากกันขอให้เราอดทนสู้ๆนะครับ การเงินโดยภาพรวมแล้วนะครับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนอริลาภะ จรทับลัคนานะครับ จนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมนี้ถือว่าโชคลาภการเงินโดดเด่นนะครับสู้แล้วรวยสู้แล้วประสบความสำเร็จนะ ถ้าอังคารดีนี่ก็ถือว่าดีมากนะครับทำให้เจ้าชะตาขยันขันแข็งกล้าแข็งขยันมากขึ้นนะครับทุ่มเทลุยนะ ทำให้ประสบความสำเร็จนะแต่ถ้าดาวอังคารใคร เสียนะครับอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับระวังปัญหาสุขภาพ แล้วก็จรเข้าเรือนการเงินตั้งแต่วันที่สิบเก้าตุลาคมถึงวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนะ ช่วงนี้ดาวอังคารพักองศาจรอยู่ที่นี่นานทีเดียวนะครับช่วงนี้ ถ้าดาวอังคารเดิมดีจรมาเป็นสีชาวมิถุนจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับจะได้โชคลาภรายได้ดีขึ้นนะครับ แต่เนื่องจากดาวอังคารเป็นนิดเนี่ยนะครับก็อาจจะได้มานิดนิดหน่อยๆแต่ได้นานนะได้น้อยน้อยแต่ได้นานๆนะครับเหมือนเพลงสายันสัญญาเขาบอกรักสายันให้น้อยแต่รักให้นานๆนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากเกินไปนะครับการเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ การงานดีโดยเฉพาะถ้าใครมีดาวอังคารเป็นสีจะโชคดีมีเงินเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับแม้จะไม่มากนักแต่ก็มีใช้จ่าย สบายๆนะครับ แต่ถ้าดาวอังคารเสียนะครับอังคารเดิมอยู่อริมรณะวินาศจรมาเป็นกาลีนี่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับแนวโน้มจะมีรายจ่ายเยอะนะครับการเงินเสียหายนะ มีอุบัติเหตุทางการเงิน พอได้เงินมาก็ต้องนำไปใช้หนี้สินบางคนก็ไม่พอใช้ต้องไปกู้หนี้เพิ่มอีกนะครับ นะก็ต้องสู้กันไปนะครับ บางหมอดูบางคนบอกชาวมิถุนจะรวยไปร้อยล้านพันล้านไม่รู้เขาอะไรมาพูดนะครับมันต้องแล้วไม่บอกว่ารวยเพราะอะไรด้วยนะครับพูดมาลอยๆหมอหมอดูเหมือนหมอเดาครับพูดไปมั่วๆนะครับแล้วคนก็ชอบโอ้โหสาธุสาธุกันเป็นแถวนะ นะเป็นลัทธิเหมือนเป็นลัทธิบ้าๆบอๆอะไรเข้ามาก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นการดูดวงเนี่ยนะครับต้องรู้จริงนะครับไม่ใช่ รู้แบบงูปลาปลาแล้วมาดูให้ชาวบ้านเขานะครับเป็นบาปกรรมทำให้คนหลงผิดบางคนบอกว่าจะรวยใช้เงินมั่วเงินหมดขึ้นมาแล้วจะทำยังไงนะครับ ดาวพุธดาวตนุรักษ์จรเข้าอรินะครับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับชาวมิถุนบางคนต้องต่อสู้กับปัญหาต่างๆนะครับอริแปลว่าการต่อสู้แข่งขันปัญหาอุปสรรคนะครับดาวตนุรักษ์ต้องเข้าไปลุยนะครับ บางคนถึงขั้นเจ็บป่วยนะครับสู้งานหนักจนต้องเจ็บป่วยนะครับต้องรักษาพยาบาลนะ ผู้ที่ทำอาชีพอิสระนะ มีปัญหาสุขภาพอาจจะทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่ทำให้รายได้ ลดลงเหมือนกันนะครับรายได้ก็ได้ไม่เต็มที่นะ โดยเฉพาะอาชีพที่ ไม่มีเงินเดือนนะครับ แต่มนุษย์เงินเดือนคงไม่มีผลกระทบอะไรมากนักนะครับอย่างมากก็อาจจะได้ ลดโบนัสลงหรือไม่ได้โบนัสแค่นั้นเองนะครับเงินเดือนอาจจะคงที่ยกเว้นผู้บริหารบางคนก็อาจจะมีการลดเงินเดือนลงเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้เงินเงินที่คาดว่าจะได้จากการทำงานก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ บางทีก็ได้เงินล่าช้าออกไปเพราะดาวอังคาร ที่จรอยู่เรือนการเงินเนี่ยนะครับ นอกจากเป็นนิจแล้วยังต้องพักองศาอีกนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพักองศาอยู่ยาวนานทีเดียวนะครับ โอเคและดาวอังคารยังพักองศาอ๋อช่วงนั้น อยู่เรือนการเงินนะครับเรามาพักองศาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับช่วงแรกคืออยู่เรือนการเงินนะครับพักองศาอยู่เรือนการเงินนะครับ ก็ทำให้การเงินล่าช้าออกไปนะครับ เป็นเหตุให้การเงินชะลอตัวเพราะฉะนั้นชาวมิถุนควรวางแผนการเงินให้ดีนะครับอย่าเพิ่งลงทุนหรือซื้อข้าวของที่ไม่จำเป็นนะครับ ของไม่ควรซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อนะ ให้อดมื้อกินมื้อณหลานจ๋า <laughs> เหมือนคำกลอนโบราณที่ท่านว่าไว้นะครับ นั่นอย่าประมาทในการ เสี่ยงนำเงินไปเสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยเล่นการพนันทุกชนิดนะครับช่วงนี้ ดาวการเงินพักองศาก็ต้องมีผลกระทบนะครับ นอกจากนี้ เจ้าชะตาบางคนในคนในครอบครัวมีเกณฑ์เจ็บป่วยต้องนำเงินสำรอง ในการรักษาพยาบาลนะครับ ทางที่ดีก็ควรจะป้องกันการสูญเสียทางการเงินโดยทำประกันสุขภาพไว้นะครับ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลบริษัทประกันก็จะจ่ายให้นะครับ คนเราเนี่ยนะช่วงที่มีเงินเนี่ยก็ใช้จ่ายเงินอย่างสนุกสนานนะครับ บางคนใช้อย่างไร้สติ ใช้มัน เต็มที่นะครับโดยเฉพาะใครมีราหูลวงทรัพย์นี่ต้องระมัดระวังเลยนะครับ พอเงินหมดนะทุกอย่างรู้สึกว่ามันแย่นะพอไม่มีเงินก็ทำให้เครียดเป็นทุกข์นะครับ ยิ่งเป็นหนี้ด้วยยิ่งเป็นทุกข์หนักนะครับพระพุทธเจ้าตรัสว่าอินาทนังทุกขังโลเกการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกนะครับเพราะฉะนั้นการไม่เป็นหนี้ดีที่สุดนะครับ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะ มาดูเรื่องความรักคู่ครองดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับจรอยู่เรือนวินาศนะไม่ได้อยู่วินาศแค่ดวงเดียวนะครับจรไปทับดาวมฤตยูด้วยนะครับ ตามความหมายแล้วก็เป็นความหมายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชาวมิถุนบางคนจะได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากเพศตรงข้ามนะครับ บางคนก็คู่ครองเอาเงินไปเล่นหุ้นไป จนเจ๊งนะครับหรือไปซื้อคริปโตนะครับ ทำให้เป็นหนี้บางคนอาจจะล้มละลายก็ได้นะครับ ในพื้นดวงของใครหรือดวงจรมาในพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวเกี่ยวกับธนาคารนะครับที่ผมเคยดูดวงมานะครับ เป็นนักธุรกิจใหญ่เป็นผู้รับเหมาใหญ่สุดท้ายล้มละลายถูกธนาคารยึดดินยึดที่ดินไปนะครับนะเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ผลสุดท้ายเจรจาตกลง ยึดทรัพย์สินกัน สามรอบนะครับรอบสุดท้ายเนี่ย เจ้าชะตาก็พยายามยืนยันที่จะสู้ต่อนะครับแต่ ทางแบงก์กดดันจนเครียดนะครับเส้นเลือดในสมองแตกนะล้มลงในที่ประชุมแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ นี่แหละครับเวลาเครดิตดีแบงก์เขาก็เชิญไปกู้นะ พอช่วงเครดิตเราแย่แบงก์ จ้องจะยึดทรัพย์นะครับมันเป็นเช่นนี้เองมนุษย์เรา เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทนะครับอย่าเป็นหนี้เกินตัวนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอน แต่คนเราเวลารุ่งเนี่ยมักจะ ไม่ค่อยวิตกกังวลอะไรนะครับนะอยากซื้ออะไรก็ซื้อ เรื่องความรักคู่ครองก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าได้คู่ดีคู่ก็ช่วยสนับสนุนเราให้เจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะครับเป็นคู่สร้างคู่สม ถ้าใครได้คู่ไม่ดีก็พาเราพังไปด้วยนะครับทำให้ชีวิตธุรกิจพังไปด้วยนะครับบางคนไปติดการพนันไปเล่นหุ้นจนพังนะ โดยได้คู่ไม่ไม่ฟังกันเนี่ยนะครับบางครั้งก็ดันทุลังไม่ฟังกันเนี่ยนะไม่ปรึกษาหารือกัน เจ๊งมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น คู่ครองก็เหมือนหุ้นส่วนนะครับทำอะไรต้องปรึกษาหารือกันนะครับไม่ใช่ไปแอบมุบมิบทำอยู่คนเดียวนะครับ เจ๊งขึ้นมาคู่ครองก็จะรู้ตัวก็แทบจะล้มทั้งยืนนะครับ อีกเรื่องคู่ครองต่อนะครับปัตตนิวินาศบางคนก็มีคู่แบบลับๆก็ได้นะครับโดยเฉพาะคนมีเงินเนี่ยนะก็มีอาจจะมี คู่แบบลับๆมีกิ๊กไม่เปิดเผยนะครับ ปัตตนิวินาศบางคนก็ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากคู่แข่งก็ได้นะครับอย่างเช่นนักกีฬาเนี่ยอาจจะเจอ คู่ต่อสู้ แข็งแกร่งจนทำให้เราถูกน็อกได้นะครับ แต่ในด้านดีปัตตนิวินาศก็อาจจะหมายถึงคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนแบบไม่เปิดเผยก็ได้นะครับแปลในด้านดีนะครับ วินาศแปลว่าลับๆไม่เปิดเผยนะครับ อีกด้านด้านร้ายวินาศก็แปลว่าเสียหายแบบปุบปับฉับพลันนะครับอย่างวินาศภัยเนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอย่างภัยพิบัติต่างๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าภัยแบบพินาศนะเกิดมาแล้วเกิดเสียหายอย่างใหญ่หลวงนะครับ เพราะฉะนั้นการฟังคลิปก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับเราเป็นชาวพุทธเชื่ออย่างมีสตินะเชื่ออย่างผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับไม่ใช่ใครหมอดูคนไหนทายว่าดีก็โอ้โหดีใจนะล่าเริงไปเขาด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะดูเพื่อเอาใจผู้ฟังเพื่อสร้างเครดิตสร้างเรตติ้งนะครับ เพราะคนที่พูดตรงไปตรงมาเหมือนผมเนี่ยคนไม่ค่อยติดตามเท่าไหร่นะครับชอบแต่ให้หมอดูชมเออราศีนี้รวยรวยรวยทุกราศีดีทุกราศีไม่มีราศีไหนไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ จะให้ผมทายแบบนั้นผมทำไม่ได้นะครับ บางคนหาว่าผมแทงกั๊กสองด้านนะ ชีวิตจริงคนเราก็เป็นเช่นนี้จริงๆดวงคนก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับไม่มีใครดีทุกคนนะครับแม้แต่คนราศีเดียวกันนะ ขึ้นอยู่กับเหตุกับปัจจัยอยู่กับพื้นดวง อยู่กับทักษะเดิมทักษะจรองค์ประกอบมันมีเยอะนะครับถ้าจะแน่จริงต้องดูดวงส่วนตัวนะครับ โอเคไปดูต่อนะครับ ช่วงตุลาถึงกลางพฤศจิกายนเนี่ยนะครับคนโสดก็มี หรือผู้ที่เป็นม่ายหรือผ่านการหย่าร้างมาแล้วนะครับก็มีเกณฑ์จะได้พบรัก ชีวิต รักก็ยังมีความสุขอยู่นะครับ บางคนก็ได้พบรักใหม่นะ กลางพฤศจิกายนถึงกลางธันวาคมคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักกับเด็กหน้าตาดีนะครับคนบางคน สนใจหรือไปรักเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันมาเลยเคยทำงานร่วมกันมานะครับบางคนจะได้พบรักกับคนต่างชาตินะ กลางธันวาคมถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผู้ที่แต่งงานแล้วจะมีปัญหาหึงหวงกันบ้างนะครับ คนโสดความรักก็ยังไม่ค่อยลงตัวนะครับ จริงๆแล้วช่วงปลายปีเนี่ยดาวพักองศากันเยอะนะครับทั้งดาวพฤหัสมฤตยูและดาวเสาร์นะครับก็ทำให้ทุกด้านนะครับทุกราศีก็มีผลกระทบไม่มากก็น้อยนะครับขึ้นอยู่ว่าราศีไหนได้รับผลกระทบตรงๆจากดาว ดังกล่าวเนี่ยนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพโดยภาพรวมแล้วชาวมิถุนจะสุขภาพดียกเว้นผู้สูงวัยนะครับ แต่ช่วง ยี่สิบสี่ ตุลาคมจนถึงสิ้นปีจนถึงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ดาวพุธดาวตนุลักษ์จรอยู่เรือนอริและพักองศาด้วยเป็นบางช่วงนะครับนะ อยู่ที่นี่นานทีเดียวถึงสองเดือนนะครับ อริแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บนะหรือเจอปัญหาเจออุปสรรคนะ ก็ช่วงนี้ ชาวมิถุนก็ต้อง ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับแนวโน้มจะเจ็บป่วยเหมือนกันนะ ถ้าเป็นถ้าเกิดอะไรขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็ คอยสังเกตสุขภาพตัวเองนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ปรึกษาหมอนะครับถ้าดูอาการไม่ดีก็รีบไปหาหมอก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปต่อไปนะครับ ใครสนใจดูดวงก็แอดไลน์เข้ามานะครับ แอทไซน์ natastro โทร ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขมั่งมีสีสุขทุกคนครับสวัสดีครับ